สวัสดีค่ะ CLP ค่ะรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตา ส่งทั่วประเทศ service ทั่วไทยอะไหล่มีทุกชิ้นนะคะ วันนี้นะคะพบกับต้นอ้ออีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อจะมารีวิวรถที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะ เป็นรุ่นยอดฮิตสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรง ผู้ที่ใช้ขาไม่ได้ หรือว่าคนที่ขับรถยนต์ไม่เป็นขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับคันนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ค่ะ นี่คือรถไฟฟ้ารุ่น M-01T 5-6 ที่นั่ง เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ มาชมใกล้ๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะ แล้วสีนี้คือสีเทา มัสแตงหลังคาดำดุดันไม่เกรงใจใครนะคะคันนี้นะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่ง ข้างหน้านะคะ gen ใหม่จะนั่งได้ 1-2 ที่นั่งเพราะว่าปรับเป็นเบาะใหญ่แล้วนะคะ ก็บางทีอยากจะให้ลูกหลานมานั่งข้างๆ2 คนนะคะ นั่งเรียงกันได้นะคะ หรือว่าใครตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งอยากนั่งคนเดียวนะคะ เพราะว่าการขับเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ จะต้องใช้พื้นที่ในการขับนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้นะคะ นี่คือแฮนด์บิดนะคะแฮนด์บิดจะใหญ่นะคะ ค่อนข้างใหญ่กระชับมือนะ เวลาบิดนะคะ ไม่เมื่อยมือนะคะ ตอบโจทย์สำหรับ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้มีปัญหาขาเข่านะ เพราะอะไรขาเข่าไม่ต้องใช้ค่ะนะคะ ใช้มือบิด control มืออย่างเดียวเลยนะ นี่คือเบรกค่ะ นะคะ การเบรกนะคะ ใช้มือเบรกอย่างเดียวเลยนะคะ บิดแล้วก็เบรกแล้วก็นี่คือเบรกมือค่ะ เบรกมือกรณีว่าจอดบนเนินนะคะ ทาง slope ทางลาดชันนะนี่เบรกมือ คลายเบรกมือทำยังไง บีบค่ะ เบรกมือก็จะคลายออกนะคะ ด้วยหน้าจอระบบดิจิตอลตัวเลขค่ะ จะแสดงผลนะ ความเร็วระยะทางที่ขับไปจะโชว์เป็นกิโลเมตร แล้วก็แบตเตอรี่คงเหลือจะโชว์เป็น 2 แบบนะ ก็คือจะมีขีดนะคะ กับกำลังโวลต์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB ค่ะ เป็นตัวจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะ เสียบมือถือได้ชาร์จ power bank ได้ เสียบไฟเพิ่มได้ เสียบพัดลมเพิ่มได้นะ ตรงนี้นะสารพัดการใช้งานเลยค่ะ แถมไปให้ 2 ช่องนะคะ ใบปัดน้ำฝนค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ D เดินหน้านะคะ R ถอยหลังนะคะ เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะคะ ส่วนเสียงถอยหลังก็จะเป็นเสียงติดๆนะคะ จะเป็นเสียงแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นนะคะ ปุ่มปรับความเร็วนะคะ3ระดับ ระดับความเร็วระดับที่1นะ ล็อกความเร็วที่ระดับที่1 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ระดับที่2ล็อกความเร็วที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ระดับที่3เป็นความเร็วสูงสุดนะคะ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ สามารถที่จะปรับนะคะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะนี่นะคะนี่ไฟหน้านะเป็นไฟ LED นะคะ แต่นะคะสามารถที่จะ ใช้มือข้างซ้ายฝั่งเดียวในการ control ได้เลยนะคะแล้วต้องบอกก่อนนะว่า เสียงดังฟังชัดมากๆแล้วไฟหน้าสว่างมากๆนะคะขับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะว่าไฟมันจะไม่สว่างนะคะ เพิ่มเติมตรงนี้นะเป็นออปชั่นเสริมที่เพิ่มเติมมากับตัวรถแถมไปให้ทุกคันนะ วิทยุ MP3 USB เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงผ่านบลูทูธมือถือได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ลำโพงซ้ายขวาสองฝั่ง surround นะคะเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการ ขับรถไปซื้อกาแฟจิบชิลๆนะหรือว่าวางขวดน้ำอันนี้ใส่ได้เลยนะที่วางขวดน้ำนะไม่ใช้ก็พับเก็บได้เหมือนเดิมเลยนะคะ การเปิดสตาร์ทรถนะจะทำได้2แบบค่ะใช้กุญแจเสียบสตาร์ทนะคะ เสียบสตาร์ทหน้าจอติดนั่นคือรถ พร้อมขับไปได้เลยนะคะหรือว่าจะใช้รีโมทในการสตาร์ทก็ได้นะการใช้รีโมทในการสตาร์ทก็จะกดไปที่สัญลักษณ์สายฟ้า2ครั้งค่ะกดเป็นจังหวะแบบนี้นะ1 2นะคะ หน้าจอติดนั่นคือรถสตาร์ทแล้วค่ะพร้อมขับไปได้เลยนะคะการใช้รีโมทในการสตาร์ทก็ต้องปิดนะคะโดยรีโมทด้วยเช่นเดียวกันนะการปิดก็ ไปที่สัญลักษณ์ ปลดล็อกกุญแจค่ะนะคะ หน้าจอดับแล้วนะคะนั่นคือรถเนี่ย ดับเครื่องเรียบร้อยนะคะ ในส่วนกระจกนะคะกระจกซ้ายขวานะคะจะเป็นแนวแบบ ตั้งฉาก สามารถปรับได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะปรับองศาเอียง นะคะได้หมดเลยนะคะตาม ความ ถนัดของแต่ละคนเลยค่ะกระจกหน้านะคะเป็นกระจกแท้นิรภัยนะคะ กระจกแท้นิรภัยเนี่ยข้อดีคือระยะยาวเนี่ยนะคะไม่ขุ่นไม่มัวนะคะสามารถเช็ดนะคะโดยใช้ผ้าชามัวเช็ดหรือผ้าสะอาดเช็ดเนี่ยไม่เป็นรอยนะระยะยาวนะคะแล้วที่สำคัญเป็นกระจกนิรภัยใช่ไหมเวลาแตกกับเป็นเม็ดข้าวโพดค่ะนะคะนี่คือข้อดีของกระจกแท้นะคะมีความแข็งแรงทนทานการใช้งานยาวนาน แน่นอนค่ะ ทีนี้เนี่ยมาในส่วนของที่นั่งนะคะ ที่นั่งเนี่ยนะคะเราจะทำเบาะเผื่อไซส์ใหญ่ไปเลยนะคะเดิมเนี่ยมันจะเป็นขนาด สำหรับหนึ่งที่นั่งไซส์เล็กเพื่ออะไรการขับมันต้องนั่งตรงกลางใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ปรับนะคะให้เป็นที่นั่งเบาะไซส์ใหญ่ทุกคันแล้วนะคะ หายห่วงในส่วนของอะไรคนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งนั่งสบายๆเลยนะคะหรือใครนะคะมีลูกหลานอยากจะพานั่งข้างๆก็สามารถ นั่งได้นะคะดังนั้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะสามารถนั่งได้ 1-2 ที่นั่งนะคะแต่การขับที่ปลอดภัยนะคะ คนขับต้องนั่งตรงกลางค่ะนะคะเพราะอะไรเวลาขับมันต้องมีการเลี้ยวนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหักศอกแบบนี้นะคะมันต้องใช้พื้นที่ในการเลี้ยวถูกไหมคะบิดนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้นะคะแต่ถ้าวันไหนเหตุสุดวิสัยต้องมีลูกหลานมานั่งข้างๆหรือว่าต้องเอาใครมานั่งข้างๆสมาชิกครอบครัวเยอะ จะนั่งสองคนเรียงอันนี้ก็ทำได้นะแต่ว่าการขับขี่ก็อาจจะ ต้องนั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้ค่ะทีนี้มาในส่วนของแถวที่2ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนนะคะสามารถขึ้นลงได้นะคะ แถว2นะคะนั่งได้2ที่นั่งนะคะ เป็นการนั่งได้2ที่นั่งแบบนั่งได้จริงเลยนะคะ สังเกตนะไม่ว่าจะเป็นแถวหน้านะคะหรือแถวกลางนะคะ ที่นั่งจะค่อนข้างนั่งได้อย่างสบาย2คนนั่งได้จริงนะคะคนไซส์ปกติน้ำหนักไม่เกิน70โลนั่ง2คนเรียงกันได้นะคะแต่ถ้าเป็นคนไซส์ใหญ่100กว่าโลเนี่ยอาจจะ นั่งได้1คนกับเด็กนะคะซึ่งไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์คนปกตินะคะแล้วก็ต้องสังเกตว่าที่นั่งนะคะช่วงจะยาวเข่าจะไม่ติดนะคะนั่งได้สบายเบาะก็คือนั่งได้เต็มตูดได้เหมือนกันนะคะเบาะจะไม่ได้เล็กนะเบาะจะใหญ่นะคะนั่งได้สบายเลยนะคะ ค่อนข้าง นิ่มนะคะเพราะว่าเป็นเบาะฟองน้ำค่อนข้างนิ่มนะคะ มาในส่วนแถวที่3ค่ะแถวที่3เนี่ยนะคะก็จะเป็นที่นั่ง2ที่นั่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งการนั่งเนี่ยนะคะก็จะมีที่พักแขนนะคะที่วางเท้าให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะสำหรับคนที่ห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะเราก็จะมีนะคะเข็มขัดนิรภัยเนี่ยสำหรับคาดเอวนะคะ นี่ค่ะ สามารถที่จะปรับความยาวนะคะของเข็มขัดนิรภัยได้ตามช่วงเอวของผู้โดยสารได้เลยนะคะนี่ค่ะสามารถนั่งได้2คนเรียงนะคะ นั่งตรงนี้ได้นะคะแล้วที่สำคัญนะกรณีว่านะคะ ผู้โดยสารขาเข่ายาวนะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะว่าอะไรสามารถที่จะยืดหดนะคะที่วางเท้าตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยผู้โดยสารขาเข่ายาวนะคะ จะยืดขาให้ยาวอันนี้ก็ปรับได้ตามสรีระเลยนะแล้วที่สำคัญนะสามารถที่จะ หดได้ยืดได้ ถอดออกไปเลยก็ได้นะคะถอดอันนี้ออกไปเลยก็ได้นะคะแล้วอย่างบางคนเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะปรับตรงเนี้ยนะคะเป็นที่วางของ บรรทุกของสัมภาระได้ด้วยนะอย่างบางคนเป็นรีสอร์ทนะคะเป็นโรงงานหรือว่าเป็น หน่วยงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะวางเป็นบรรทุกของได้เลยนะคะสารพัดประโยชน์เนาะตรงนี้นะคะ ในส่วนของช่วงล่างค่ะ คันนี้ช่วงล่างอะนะคะจะเป็นระบบดิสเบรกนะคะมีน้ำมันเบรกนะคะมีจานเบรกนะคะมีน้ำมันเฟืองท้ายนะคะแล้วก็โช้คสปริง4ต้นนะคะทำให้ระยะยาวนะคะการเบรกค่อนข้างแน่นหนึบนะคะ เพราะว่ามีผ้าเบรกมีจานเบรกนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยในส่วนท้ายนะในเมื่อมันนั่งได้ใช่ไหมเราก็จะมีนะคะส่วนกุญแจนะคะสำหรับเปิดท้ายด้วยนะคะเราก็จะแถมกุญแจไปให้อย่างละ2ชุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งกุญแจอันนี้นะคะ จะเป็นเอกเทศรถแต่ละคันเนี่ยจะไม่สามารถเสียบกุญแจของใครได้นะคะจะเป็นกุญแจของ แต่ละคันเลยนะคะซึ่งกุญแจนี้นะเวลาเปิดท้ายนะ เปิดด้วยกุญแจค่ะเสียบนะคะ แล้วก็เปิดค่ะ จะมีระบบโช้คสปริง pop-up ขึ้นมานะคะเพื่อสะดวกต่อการใส่ของวางของหยิบของนะคะนี่ค่ะง่ายนะคะแล้วที่สำคัญนะ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะคะ เราจะแถมนะคะแท่นชาร์จนะคะ แท่นชาร์จแล้วก็ตัวตั้งเวลาไปให้นะคะซึ่งหายห่วงในส่วนของเรื่องการชาร์จเพราะอะไรนะคะ การชาร์จเนี่ยจะเป็นการชาร์จแบบไฟบ้านค่ะนะคะเวลาเราชาร์จเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ ใช้อันนี้ค่ะเสียบกับที่ชาร์จนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เสียบกับไฟบ้านได้เลยนะคะซึ่งจะใช้คู่กับตัวตั้งเวลานะตัวตั้งเวลาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ ใช้คู่กันนะเสียบคู่กันนะคะแล้วก็ตั้งเวลานะคะตั้งเวลาแล้วก็เสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะคะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าหากสายมันสั้นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ปลั๊กพ่วงนะคะ ต่อนะคะเพื่อจะเสียบ ชาร์จได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นกล่อง Happy Meal ค่ะแถมไปให้ทุกคันนะคะแล้วก็ข้อดีคือชาร์จไฟบ้านเนาะไม่ต้องเติมน้ำมันนะไม่ต้องทำอะไรกับปลั๊กไฟแล้วนะคะตรงนี้ค่ะ แถมไปให้เลยเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ กล่องนี้ค่ะ นะคะ ทีนี้เนี่ยในเมื่อมันใส่ของได้นะเป็นกล่องเก็บของได้ไม่พอนะจะมีสลักค่ะสลักตรงนี้ซ่อนอยู่นะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเราจะดึงสลักค่ะแล้วใช้มือนะคะฝั่งนี้นะคะงัดเบาะค่ะ งัดเบาะนะคะแล้ว ปรับในส่วนของแถวที่นั่งส่วนกลางนะ ให้มันปรับเป็นกระบะได้ด้วยค่ะนะคะให้เดี๋ยวก่อนคล้องนะคะให้มันปรับเป็นกระบะได้ด้วยค่ะนะคะซึ่งการที่รถสารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะนั่งก็ได้นะคะปรับเป็นกระบะก็ได้นะคะใส่น้องหมาน้องแมวพาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวบรรทุกของเทิร์นของสูงเนี่ยเห็นไหมคะว่าการใช้งานค่อนข้างสารพัดนะคะไม่ว่าจะมีใครมีบ้านสวนนะคะไปตะลงไปตลาดหรือว่าใครมีเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมโรงแรมโรงงานรีสอร์ทโฮมสเตย์นะสามารถที่จะใช้งานได้สารพัดนะคะตอบโจทย์การใช้งานจริงๆนะ ซึ่งรถคันนี้นะ เวลาเราปิดนะคะ ปิดกระบะเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถเปิด กระบะจากข้างนอกได้เลยค่ะมันต้องเปิดจากท้ายเท่านั้นโดยใช้กุญแจนะคะดังนั้นเนี่ยหายห่วงในส่วนของความปลอดภัยว่าทรัพย์สินจะหายไหมขับไปตลาดของจะหายหรือเปล่านะคะก็ตรงนี้หายห่วงเลยค่ะเพราะเป็นระบบล็อก2ชั้นนั่นเองค่ะนะคะรถคันนี้เนี่ยมันจะขับได้นะคะ 30-40 กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งเป็นการขับแบบต่อเนื่องนะคะเป็นการขับแบบต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นเนินน่ะได้40องศานะคะขึ้นเนินสะพานทางลาดชันทาง slope นะคะหรือว่า เป็นสะพานข้ามคลองก็ได้นะคะตรงนี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง300ถึง400กิโลนะคะดังนั้นเวลาเราบรรทุกคนบรรทุกของเนี่ยก็ต้องคำนวณนะคะว่ารับน้ำหนักได้ไม่เกิน300ถึง400กิโลนะคะมอเตอร์800วัตต์ค่ะทีนี้เนี่ยจะให้มาดูในส่วนของแบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่เนี่ยจะใช้ทั้งหมด5ก้อนนะคะขนาด60โวลต์25แอมป์นะคะ1 2 3 4 5นะคะซึ่งแบตเตอรี่นะคะจะมีอายุการใช้งานนะคะ2ปีค่ะถ้าดูแลดีนะคะอยู่ได้ถึงเกือบ3ปีเลยนะคะ ย้ำเลยนะคะถ้าดูแลดีนะคะอยู่ได้ 2-3 ปีนะคะแต่ถ้าเราดูแลแบตเตอรี่ไม่ดีนะคะเช่น 1. ปล่อยให้แบตเตอรี่หมดตลอดเวลาอันนั้นก็ไม่ควรเนาะ2นะคะ ชาร์จนานผิดปกติก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็ไม่ควรด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคำนึงถึงความ การใช้งานนะคะที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ยาวๆเนี่ยเราก็จะแถมนะคะตัวเบรกเกอร์ค่ะ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ค่ะจะมีประโยชน์มากๆนะคะในเรื่องของป้องกันการลัดวงจรของกระแสไฟเวลาเราชาร์จนะคะหรือเวลาเราไปต่างจังหวัดเป็นระยะเวลานานนะคะ 2-3 เดือน 2-3 อาทิตย์เนี้ยนะคะ เวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราต้อง ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนพอเราชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มเนี่ยนะคะเราก็ปิดนะคะปิดเบรกเกอร์นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่คายประจุค่ะทีนี้เวลาเรากลับมาจากต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะ 2-3 เดือนเราก็หายห่วงว่าแบตเตอรี่จะ อยู่ได้นานนะคะ แล้วก็ไม่เสื่อมไวนั่นเองค่ะ ตรงนี้แถมไปให้ทุกคันเลยนะคะ แถมไปให้ทุกคันนะ ส่วนข้างหน้านะคะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าใส่ของค่ะ อันนี้ก็เพิ่มเติมในส่วนของการจุของใส่ของนะคะ หรือใครที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ จะเอาปรับมาเป็นตะกร้าใส่น้องก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ใส่ของไปตลาดไปนั่นไปนี่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็วัสดุของตัวตะกร้าจะเป็นเหล็กนะคะ เป็นเหล็ก 100% นะคะ จะมีกันชนตรงนี้ด้วยนะคะ ยางค่ะจะเป็นยางแบบยางเรเดียนนะคะ ยางแบบเติมลมนะคะ ไม่มียางในเป็นยางตันนะ เวลาเอาไปปะไป maintenance ก็ดูแลเหมือนยางรถยนต์เลยค่ะ เวลาเติมลมนะคะ ก็อยู่ที่ 25 ค่ะ 25 psi นั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยในเมื่อดูภาพรวมของตัวรถแล้วนะ เดี๋ยวต้นอ้อจะลองขับให้ดูนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะ ไซส์ของรถคันนี้ จะมีความใหญ่ประมาณ 1 เมตรนะคะ สูงเนี่ย 165 เซนหรือว่าเมตร65นะคะ ความยาวของตัวรถเนี่ยวัดจากกันชนซ้ายกันชนหน้า นะคะ ไปท้ายสุดอยู่ที่2เมตร50นะคะ ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ แล้วก็ไม่เล็กนะคะทีนี้มาในส่วนของการขับนะ การขับเนี่ยต้องบอกก่อนว่าความเร็วสูงสุดเนี่ย 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สามารถที่จะปรับความเร็วได้เนี่ยระหว่างขับได้เลยต้นอ้อจะเริ่มความเร็วที่ระดับ 1 ความเร็วระดับ 1 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วระดับ 2 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระดับ 3 เนี่ยสูงสุดเลย 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ พร้อมหรือยังคะ ไปกันค่ะ การขับนะรถคันนี้จะมีความเร็วนะสูงสุด 40 ใช่ไหมอันนี้ต้นอ้อจะเริ่มที่ระดับ 1 นะคะ ระดับ 1 ความเร็ว 20 เอง แล้วก็สังเกตนะ ว่ารถไม่กระชากข้างหน้าเป็นทางขรุขระนะ ก็สามารถขับได้นะคะ ระหว่างขับเปลี่ยนเกียร์ค่ะ เป็นระดับ 2 นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วต้องบอกว่าความเร็วก็จะสูงไปเป็น 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ทีนี้ไประดับ 3 เลยค่ะ ความเร็วสูงสุดนะ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สังเกตว่าการขับทุกครั้งนะคะ แล้วมีการเปลี่ยนเกียร์รถจะไม่กระชากนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยความชำนาญของผู้ขับด้วยนะ เบรกกระทันหัน เบรกกระทันหันได้อย่างดีนะคะ ถอยหลังจะเป็นสัญลักษณ์เสียงดังติดติดนะคะ เพื่อเป็น สัญลักษณ์ว่าฉันจะถอยหลังแล้วนะนะคะ เดินหน้าค่ะ เวลาเราถอยหลังแนะนำให้เป็นระดับหนึ่งก็พอนะคะ เวลาเราขับนะคะ นี่ ด้วยระบบดิสเบรกค่ะทำให้มั่นใจในการเบรกนะคะ เบรกได้อย่างกระทันหัน เพราะว่ามีผ้าเบรกมีจานเบรกนั่นเอง ช่วงล่างเนี่ยพอเป็นระบบดิสเบรกโช้คสปริงสี่ต้นเนี่ยนะคะทำให้รถค่อนข้าง ขับดีมากๆเลยนะคะ ทุกครั้งที่มีการขับนะคะ ต้องดับรถทุกครั้งค่ะ เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เนี่ยมันเปลืองนั่นเองนะคะ คันนี้นะ สีเทามัสแตงหลังคาดำสวยมากๆ พรีเมียมสุดๆนะคะ แล้วการบริการหลังการขายเนี่ย เราไปส่งถึงหน้าบ้านทั่วประเทศนะคะ กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยส่งฟรี กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะคะ ต่างจังหวัดก็จะมีค่าส่งตามแต่ละพื้นที่ค่ะนะคะ ไปเวลาไปส่งเนี่ยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปสอนขับไปสอนการใช้งานนะคะ คันนี้ค่ะ คือรถไฟฟ้ารุ่น M01T นะคะ 74,900 บาทเลือกสีได้ทั้งหมด 9 สีนะคะ ตามสีที่ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ทุกสีที่เลือกเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเลือกสีได้ตามความชอบเลยราคานี้เลยนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มเลยนะคะ ราคาที่สามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ เวลาสั่งซื้อนะจะมีมัดจำนะคะ 5,000 บาทค่ะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยชำระปลายทางตอนรับรถนะคะ รอสินค้า 7 วันเท่านั้นค่ะ หากใครสนใจนะ สามารถสแกน QR code นะคะ หรือว่าโทรมานะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้เท่านั้นนะคะอะไหล่มีทุกชิ้นค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องงาน service นะ ไปซ่อมถึงหน้าบ้านทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ช่องของเราได้นะคะ วันนี้ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย